ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนนะผมรีวิวอาหารที่ นครศรีธรรมราชครับผม วันนี้มาถึงช่วงประมาณ บ่ายๆครับ นี่ครับผมอันนี้เป็น ข้าวหมก ไก่กรอบเนาะ ข้าวหมกไก่กรอบครับ40 บาทนะผม นี่แล้วก็มี น้ำของเขาครับ ถือว่าราคาไม่แพงครับผม40 บาท แล้วก็ ของคุณเป็นอะไร
ข้าวมันเนื้อ
ข้าวมันเนื้อครับ อันนี้ก็40 บาทเช่นเดียวกัน
มันแกงเนื้อเนอะ
ใช่ข้าวมันแกงเนื้อครับ40 บาท สอง อย่างนี้เราซื้อมาจากที่ไหนนะ ร้านอะไรบางบ่าว
บางบ่าวร้านโรตีแต่มีทุกอย่าง
ร้านโรตีบางบ่าวผม แล้วก็ถ้าใครจะกินโรตีร้านนี้ก็ถูกมากเลยครับ อยู่กับ เยื้องๆหน่อยเนาะ
หน้าโรงเรียนพระธาตุ
เยื้องๆกับ วัดพระธาตุนครเนาะ
หน้าโรงเรียนน่ะตรงข้ามหน้าโรงเรียนพระธาตุ
แล้วก็ข้างๆกันจะมีโรงเรียนอีก ก็คือเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยฮะ
อืม
โรงเรียนวัดพระธาตุนครเนาะ
อืม
นครศรีธรรมราชครับ เนี่ยสองอย่าง40 บาท แล้วก็โรตีถูกมากก็มีตั้งแต่ 20 บาทเนาะ 25 บาท
อืม
30 บาท 40 บาท สูงสุดถ้าเป็นโรตีน่า50 บาทครับผม แล้วก็อันนี้เป็น มังคุดคัดครับผม ซื้ออยู่บริเวณ วัดพระธาตุนครครับผม นี่ไม้ละ20 บาท 3 ไม้50ครับ ใช้มังคุดที่ เขียวๆเนาะ เขียวๆออกเขียวแก่ๆมังคุดเขียวแก่ๆ
มังคุดแก่
แล้วก็เอามา คว้าน เขาบอกเวลาคว้านเนี่ยต้องคว้านให้เป็นเหมือนกัน
อืม
ถ้าคว้านไม่เป็นก็คือมันจะขาดแล้วมันจะไม่สวยครับ แล้วพอมาเสียบไม้มันก็จะไม่สวย แต่ถ้าคนที่คว้านเป็นเนี่ยอย่างเช่นนี้คือเขาจะคว้านสวยนะ แล้วก็เอามาเหมือน เขาเรียกมานะ จุ่มน้ำเชื่อมใช่ป่ะ
อืม
มาจุ่มน้ำเชื่อมแล้วก็มาเสียบไม้ครับ เนี่ยรีวิววันนี้ ตรงนี้ที่นี่หาทานได้แต่ทางนครเดี๋ยวเนาะมังคุดคัด แล้วก็มี มังคุดสดอีกฮะ นี่ฮะ นี่อันนี้เป็นมังคุดนครศรีธรรมราชนะผม เห็นลูกนี่ไม่สวยนะ เนี่ยผิวไม่ค่อยสวยอะไรแต่ข้างในนี่คือเนื้อขาวแล้วก็ รสชาติหวาน พอๆกับทางจันทบุรีครับ
รสชาติไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันนะผมลองซื้อมาลองเฉยๆแหละว่า มังคุดเนี่ยทั้งสองเนี่ย ทางพุทธจันทร์กับมังคุดทางใต้เนี่ย มันต่างกันยังไง แต่ก็เหมือนกันนะผม ไม่มีอะไรแตกต่างครับ เนี่ยซื้อมาโลหนึ่งโลละ20 บาทถูกมากแม่ค้าแถมให้ด้วย
โลครึ่งเลย
บอกว่าจะมาลองทดสอบว่ามังคุดไหน รสชาติเป็นยังไง แล้วแถมอีกครึ่งโลเป็นโลครึ่งเลยครับผม
อืม
เจ้าของสวนเขาขายเองครับหน้าบ้านเขาแถวๆตรงพระธาตุนครนะครับ เนี่ยรีวิว ของซื้อของกินครับผมที่ นครศรีธรรมราชครับผม อันนี้ผมก็พักอยู่ที่อะไรบูรพาแมนชั่นเนาะ
อืม
คืนละ 450 บาท ห้องแอร์ครับผม ทุกอย่างพร้อมครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งรีวิวห้องพักที่นี่ครับผมก็ ฝากติดตามด้วยกันนะครับ รีวิวอาหารครับผมไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนอาหารถูกๆที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่นี่ก็มี รถ วิ่งตลอดเลยครับตั้งแต่ตอน น่าจะวิ่งแต่ตี 5ยันประมาณสัก6 โมงเย็นครับ 10 บาทเท่านั้นตลอดสาย สีฟ้าๆครับผมผ่านหน้าพระธาตุด้วย ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ